ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป็นลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนะ เป็นไงมั่ง สวยงามอร่ามตา เยอะเลย เดี๋ยวจะแกะดูให้ดูเนื้อข้างในนะ ว่าเป็นยังไง ให้ดู วิธีการก็ไม่ยุ่งยากก็ปอกไปเลยแบบนี้ ลิ้นจี่ก็แบบนี้แหละ แชะไปเลย นี่คือเนื้อเขา ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนี่เขาจะลูกไม่ใหญ่นะ ถือว่าใช้ได้เม็ดก็ประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวชิม อมอมเปรี้ยวอมหวาน <laughs> ยังใหม่อยู่ สวยมาก แกะให้ดูอีกลูกนะ วิธีแกะก็ไม่ยุ่งยากเนี่ยทำเนี้ย แกะเปลือกไปเลย เอามีมดติดมา เนี่ย ถ้าจะแกะให้คนแก่กินทำแค่นี้ก็พอ มันจะได้สวยๆ หรือว่า รสชาติประมาณหนึ่งนะ อืม ไอ้ลูกนี้หวาน <laughs> อืม เป็นบางกิ่งนะ อันนี้ อันนี้หวาน เยอะมาก สิบโล นะคะ ก็มาอวดเพื่อนๆ ลูกชายซื้อมาให้ เป็นไงบ้าง สวยงาม เยอะมาก นะคะ นี่คือลิ้นจี่พันธุ์ค่อม เอาให้เพื่อนๆดู ใบยังใหม่อยู่เลยนะ เพราะต้องสั่งจองนะคะ เพื่อลูกชายสั่งมาจาก เฟซบุ๊ก ของเจ้าของที่เขาทำ ที่เขาปลูกเองแล้วก็ขายเองนะคะ ให้เพื่อนๆดู สวยงามก็อร่อยดี นะคะ ก็ เอามาอวดเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ